ไปไกลได้นะครับ แล้วก็บิดตัวออกไปนะครับ มันก็จะไปไกลได้อีกนะครับ เนี่ย ถ้าเราตัวไม่บิดแต่งอแขนมันก็ได้ระดับนี้ แต่ถ้าเราบิดตัวไปอีกปุ๊บมันก็จะได้ไปอีกไกลไปอีกนะครับ แล้วนี้จังหวะเนี่ยนะเวลาเราบิดมา ยกลอย นะครับพอบิดปุ๊บลงน้ำเห็นไหมลงน้ำ หลังดึงนะไม่ใช่ลงน้ำ กดไหลถ้ากดไหลปุ๊บ หายจะสั้นทันทีเหมือนในเก็ตอะนะเปิดไปแล้วเนี่ยหลังดึงแล้วผลัก เนี่ย
นี่นะครับท่านผู้ชมคือกระแส induce นะครับจาก 115 นะครับ มันจะมีระบบไฟ 115 เวลาที่สาย ในระบบจำหน่าย 22 kV เนี่ยมันขาดเนี่ย ถึงจะดับไฟแล้วมันก็ยังมีนะครับนี่ มันจะลงตามหญ้าตามอะไรอย่างเงี้ย ถือว่ารุนแรงครับ เนี่ยครับ ถ้าสายขาดอย่าเข้าไปใกล้นะครับ